มาถึงลองเสียนะ เยอะมาก รอบนี้ถือว่าเยอะนะ ข้อที่พี่เจอมาพี่ว่าข้อสอบรอบนี้เป็นข้อสอบที่เขาแตกเป็นหลาย conversation มาก ซึ่งมันจะเสียเวลาเพราะเราต้องอ่านหลายรอบหลายหลายหลาย dialogue ใช่ไหมหลาย conversation รอบนี้มีทั้งสี่ปกติมีแค่สามไม่ก็สองปกติแค่สองนะลองเนี่ย รอบนี้short น้อยสั้นๆน้อยเอาใหญ่ๆมาเยอะมาเยอะเลย ก็เป็นการพูดของคนสองคนนะ มีทอมกับแมรี่ ทอมนี่ผู้ชาย แมรี่นี่ผู้หญิง เรามาดูเลยแล้วกัน ทอมบอก "Hello, my name is Tom. My name is Tom." สวัสดีครับ ผมชื่อทอม นะ พูดอะไรไม่รู้ Yes, please. ได้ค่ะ I am Mary. ฉันชื่อแมรี่ A new resident here. Resident แปลว่า คนพักอาศัย คนที่พักอาศัย I am a new อันนี้ใหม่ใช่ป่ะ ก็เหมือนฉันเพิ่งเข้ามาพักที่นี่อะค่ะ ฉันมาพักที่นี่เป็น ฉันเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาพักอาศัยอยู่ที่นี่ 14 The cafeteria สักอย่าง The cafeteria cafeteria แปลว่าอะไร cafeteria มีความหมายเหมือน canteen แปลว่าห้องอาหาร นะ The cafeteria อะไรสักอย่างนะเกี่ยวกับห้องอาหารพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคืออะไร cafeteria ทอมก็บอกว่า well อ๋อ เหมือนอันนี้เหมือนก็เป็นคำเชื่อมที่พูดไว้คั่นแบบเวลาคิดอะไรอย่างเงี้ย well เอาละนะ well แปลว่าเอาละ The cafeteria is in the next building over there. นะห้องอาหารเนี่ย ห้องทานข้าวห้องอาหาร is in the next building อยู่ในตึกถัดไป อยู่ในตึกข้างๆ อยู่ในตึกถัดไป over there ตรงนั้นไง ตรงนั้นไง เห็นไหมครับน้อง เห็นไหมเห็นไหม โทษทีตะกี้พี่เขียนอะไรพี่ลืมตัวให้น้องเขียนแป๊บนึงนะ เขียนก่อนนะ โอเค มาดูต่อกันเลยดีกว่านะ เขาพูดอะไรต่อ Mary I see อ๋อ ฉันเห็นแล้ว อ๋อ ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นแล้ว Is the food here any good? ก็คืออะไร อาหารที่นี่ ดีไหมคะ ก็คืออร่อยไหมคะนั่นเอง อร่อยไหม ทอมบอก อ๋อ well อะไรทุกอย่างนะ ไม่ได้บอก great ดีเลย I am a bit particular about food อะไร a bit นิดหน่อยใช่ไหม a bit นิดหน่อย particular คือเฉพาะเจาะจง about food เกี่ยวกับอาหาร นะ Great, I am a bit particular about food ก็คือ อ๋อ ดีเลย เพราะว่าฉันเนี่ยค่อนข้างจะอะไร เรื่องมากเกี่ยวกับอาหารนิดนึงนะ แปลว่าอย่างนี้ โอเค แล้วมาดูchoice นะ แต่ละอันกันเลย ข้อ 13 กันก่อนนะ แปล choice แต่ละข้อกัน อันแรก Let's be friends, shall we? มาเป็นเพื่อนกันเถอะ ดีไหม ดีไหม ยิ้มด้วย เห็นไหม ข้อที่หนึ่งเนี่ย เป็น question tag อะไรคือ question tag การถามย้อนซ้ำเพื่อความมั่นใจอีกทีหนึ่ง เช่น เราเป็นเพื่อนกันเถอะ ดีไหม อันเนี้ยคือ tag ของ question อันเนี้ยคือเป็น question คือใจความหลักที่เขาพูดคืออะไร มาเป็นเพื่อนกันเถอะแล้วจบก็ได้ จะจบแค่นี้ก็ได้นะ Let's be friends และแค่นี้ก็จบก็ได้มาเป็นเพื่อนกันเถอะจบก็ได้ Shall we นี่คือพูดอะไร พูดเพื่อเน้นย้ำไง ดีไหมดีไหมเป็นเพื่อนกันเถอะดีไหม Shall we เราควรจะเป็นเพื่อนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนพูดเชื้อชวนให้มันสมบูรณ์แบบอีกทีหนึ่งนะ ข้อ 2 Could you give me a hand? Could you give me a hand เป็นสำนวนครับ เป็น idiom เป็นสำนวน แปลว่าอะไร Could you give me a hand? คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม หรือคุณช่วยผมหน่อยได้ Give me a hand. Give me a hand แปลว่าช่วยเหลือ เหมือนยื่นมือมาช่วยเหลือ ยื่นมือมา give me a hand ยื่นมือ give me a hand ช่วยเหลือ ยื่นมือช่วยนะ ยื่นมือช่วย give me a hand หรือใช้คำอีกคำหนึ่งก็ได้นะ อีกคำหนึ่งเหมือนกันก็คือ lend me a hand นะ lend me a hand หรือ give me a hand ก็ได้แปลว่ายื่นมือช่วยเหลือ ข้อ 3 Can I help you with something? ให้ผมช่วยอะไรไหม ให้ผมช่วยอะไรไหม Can I help you with something? ช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ อะไรก็ได้นะ Can I help you ให้ฉันช่วยอะไรคุณสักอย่างได้ไหม 4 Would you like to introduce yourself? แปลว่าอะไร Would you like to introduce คุณอยากจะ อะไร แนะนำตัวเอง แนะนำตัวเอง Introduce yourself ไงแนะนำตัวเอง Introduce แปลว่าแนะนำ yourself แปลว่าตัวเอง Would you like to introduce yourself? คุณอยากจะแนะนำตัวเองไหม เอาข้อไหนดีน้อง เอาข้อไหนดี 13 เอาข้อไหนดีครับ Hello, my name is Tom นะ Hello, my name is Tom. Let's be friends, shall we? มาเป็นเพื่อนกันเถอะ ได้ค่ะ ฉันชื่อแมรี่ ฉันเป็นคนที่พักอาศัยอยู่แถวนี้ The cafeteria นะ น้องเอาอะไรดี เอานี้ดีไหม อันนี้ก็ดูโอเคอยู่นะ ดูโอเค ดูโอเค Let's be friends, shall we? มาเป็นเพื่อนกันเถอะ ดีไหมดีไหมมาเป็นเพื่อนกันเถอะ หรือข้อ 2 Could you give me a hand? ฮัลโหลสวัสดี ผมชื่อทอม แมรี่ คุณช่วยหน่อยได้ไหม คุณช่วยผมได้ไหมข้อนี้ไม่ได้อย่างแรง ไม่ได้อย่างแรง ไม่ได้อย่างแรง คุณแม่ขอร้องอะไรเนี้ย ไม่ได้อย่างแรงนะ คือน้องดูนะ Hello, my name is Tom เนี่ย ทอมเนี่ยเป็นคนเริ่มนะ เป็นคนเริ่ม เป็นคนเริ่ม เป็นคนบวกก่อนนะ บวกก่อนหม้อเจ็บก่อน แมรี่เนี่ยเป็นคนอาศัยคนใหม่ ก็ต้องไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหม จริง ๆ แล้วแมรี่เนี่ยควรจะขอร้องให้ทอมช่วยเหลือ ไม่ใช่ทอมมาขอร้องแมรี่ให้ช่วยเหลือ พูดอย่างนี้เนี่ย Could you give me a hand หมายความว่าไง ทอมถามแมรี่ว่าให้แมรี่ช่วยหน่อยได้ไหม ผิด ควรจะเป็นแมรี่มากกว่าที่มาถามทอมว่าอยากให้ทอมช่วยอะไรใช่ปะ Can I help you with something? ฮัลโหลสวัสดี ผมชื่อทอม ให้ผมช่วยอะไรคุณไหม อ๋อ ได้ค่ะ แล้วเขาก็แนะนำตัวก่อน ฉันชื่อแมรี่ เป็นอยู่ที่ใหม่นะ เป็นคนใหม่ที่นี่ อย่างเงี้ย แล้วก็ถามอะไรสักอย่าง โทษทีนี้ต้องถาม จุดจุด the cafeteria อันเนี้ยมันคู่กันใช่ไหม13กับ14เพราะนั้นก่อนที่พี่จะเฉลยข้อ 13 พี่ขอแปลข้อ 14 ก่อน แปล choice ข้อ 14 นะ ข้อ I have been to หมายความว่าไง I have been to มีความหมายเหมือนกับว่า I have visit เช่น I have been to Paris twice หมายความว่าไง ฉันเนี่ยเคยไปเมืองปารีส Paris Paris ก็คือปารีส ฉันเคยไปเมืองปารีสเนี่ยทั้งหมด 2 ครั้งแล้วนะ I have meals in ก็คืออะไร ฉันต้องทานอาหารนั่นแหละ ฉันต้องทานอาหาร ที่อะไร จุดๆๆๆใช่ป่ะ I am heading for คืออะไร ฉันกำลังมุ่งหน้าไปสู่ ฉันกำลังมุ่งหน้าไง heading ไปที่สักอย่างนะจุดๆๆๆ I am looking for ฉันกำลังมองหา จุดๆๆๆเอาไหนดี14ได้ค่ะ ฉันเป็นคนใหม่ คนใหม่คืออะไร คนใหม่แปลว่าอะไร ไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่รู้ว่าที่ไหนคือที่ไหนใช่ไหม จะถามว่าอะไรดี ฉันเป็นคนพักอาศัยที่นี่ใหม่ค่ะ I have been to the cafeteria พูดทำไม ฉันเคยไปที่โรงอาหารนะ ตื่นเต้นมากเลยเนาะ โรงอาหารนี้มันดีขนาดไหนวะ ถึงกับต้องโม้กันเลยทีเดียวว่าฉันเคยไปมาแล้วใช่ไหมก็ผิด หรือข้อ2ดี I have meals in the cafeteria เออฉันชื่อแมรี่ ฉันเป็นคนใหม่ที่นี่ ฉันจะกินอาหารที่ cafeteria รู้อยู่แล้ว กูรู้แล้ว อันเนี้ย กูรู้แล้ว เรารู้แล้ว ไม่ต้องบอกก็ได้นะ ไม่ต้องบอกหรอก อีผิด ข้อ3 I am heading for เลือกอะไรดีน้อง คล้ายๆคล้ายๆกันเลยเนาะ เพราะว่ามันมี I am กับ for เหมือนกัน เอา heading หรือเอา looking ดี คล้ายๆกันอะ I am heading for กับ I am looking for ฉันกำลังมองหาหรือฉันกำลังมุ่งหน้า ต้องสังเกตนะ ฉันกำลังมองหาหรือฉันกำลังมุ่งหน้าก็ตามเนี่ย the cafeteria well the cafeteria is in the next building over there ใช่ไหมแปลว่าอะไรแล้วผู้หญิงเขารู้หรือยังว่ามันอยู่ที่ไหน ก็ต้องไม่รู้ไหมถึงต้องมาถามทางเนี่ยใช่ไหมแปลว่าผู้หญิงเขายังไม่รู้ว่าโรงอาหารอยู่ที่ไหนเขายังมาใหม่ไงยังไม่รู้ว่าโรงอาหารอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดรู้ก็ไม่มาถามหรอก อันนี้คือยังไม่รู้ไง ถ้าไม่รู้คืออะไร I am looking for I am heading หมายความว่าไง รู้แล้วว่าที่ไหนกำลังมุ่งหน้าไปอยู่นี้แหละ I am looking for นี่คือกำลังมองหาอยู่แล้วเออไหนวะยังมองฉันยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย I am looking หาอยู่หาอยู่ใช่ไหมตอบข้อ4นะครับข้อนี้ แล้วพอเรารู้แล้วเนี่ยว่า I am looking for เนี่ยก่อนหน้าเอาอะไรดี Hello my name is Tom แปลว่าอะไรให้ผมช่วยหน่อยได้ไหมใช่ป่ะ เพราะว่าอันนี้คือเขาขอความช่วยเหลือจากทอมอยู่ใช่ไหมแมรี่เนี่ย แปลว่านี้ต้องตอบอะไร ให้ผมช่วยอะไรได้ไหมตอบอะไรตอบอะไร13ตอบ Can I help you with something นะ ไม่ใช่ Would you like to introduce yourself อันนี้ก็ประหลาดไปนะ เป็นเพื่อนบ้านกัน เฮ้ยสวัสดีครับ ผมชื่อทอม คุณอยากจะแนะนำตัวหน่อยไหมแมรี่อ๋อได้ค่ะได้ค่ะแนะนำตัว ไม่ใช่แล้วนะ คือมันดูแบบ มันดูโม่ไปหน่อย มันดูแบบ มันดูจีบสาวไปนิดนึงนะสำหรับพี่ พี่คิดว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้13เนี่ยก็ควรตอบอะไร ควรตอบว่าให้ผมช่วยได้ไหม แล้วแมรี่ก็บอกว่าเออช่วยหน่อยได้ไหมฉันกำลังมองหาอะไร ช่วยหน่อยได้ไหมฉันกำลังมองหาอะไร ฉันกำลังมองหา ที่ทานข้าวห้องอาหารอยู่นะ แล้วเขาก็บอกว่า well ไอโรงอาหารเนี่ยอยู่ตรงตึกนู้นไงเห็นไหมเห็นไหม over there ตรงนั้นไง ไม่เรียกอ๋อเห็นแล้ว Is it food here any good คืออะไร อาหารที่นั่นดีไหมเนี่ย หรืออาหารที่นั่นอร่อยไหมทอมบอกอะไร อ๋อ จุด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 แมรี่บอก great แปลว่าอะไร แปลว่าต้องดีใช่ไหมแมรี่ถึงบอกว่าดีเพราะอะไร I am a bit particular about food ฉันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับอาหารหมายความว่าไง ฉันค่อนข้างที่จะเรื่องมากเกี่ยวกับอาหารนิดนึง คือขอกินดีหน่อยอะไรประมาณนี้ ตอนนั้นถ้าเกิดดูคู่เนี่ย คือขั้วบวกใช่ไหมคือมันต้องชมอ่ะ ดีแน่ๆ ไม่งั้นแมรี่ไม่บอก great หรอกใช่ปะเลือกอะไรดี15 Well, good food is important for health. Good food คืออะไรอาหารที่ดี Important สำคัญ สำคัญกับอะไร health สุขภาพ อาหารที่ดีอะไร Is hard to find หายาก Find แปลว่า ค้นหา hard แปลว่า ยาก ข้อ 3 It's never given me หมายความว่าไง มันไม่เคยทำให้ผม never แปลว่าไม่เคย ทำให้ผม It's never given me cause for complaint. Cause แปลว่าอะไร ทำให้ For complaint complaint แปลว่า บ่น บ่นนะ complain แปลว่าบ่น ข้อ 4 There's food in the cafeteria มันมีอาหาร อยู่ในโรงอาหาร เป็นน้องน้องตัดอันไหนก่อน พี่ถามน้อง เป็นน้องน้องตัดอันไหนก่อนครับ เป็นพี่พี่ตัดอันสี่ก่อนเลย มันมีอาหารอยู่ในโรงอาหาร เออ รู้แล้ว รู้แล้ว พูดอยู่ได้ ถ้าโรงอาหารไม่มีอาหารจะให้มีอะไรใช่ไหม คนล้างจานหรือไงใช่ปะก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องบอกข้อสี่ตัดทิ้งนะเหลือหนึ่งสองสามเอาอะไรดี Good food is important for health อาหารที่ดีสำคัญต่อสุขภาพ เออ รู้อยู่แล้วไม่ต้องบอกก็ได้นะ รู้แล้ว Good food is hard to find โหขั้วลบ Good food is hard to find อาหารดีๆนี่หายากนะ Great เห็นว่าอาหารไม่ดีเดี๋ยวชอบโรคจิตแล้วโรคจิตแล้วมา great มาเกิดอะไรเนี่ยโรคจิตนะโรคจิต เขียนไว้เลยว่าโรคจิต ตอบอะไรตอบ3 It's never given me cause for complaint มันไม่เคยทำให้ผมบ่นเลยเนี่ย อาหารพวกนี้ไม่เคยทำให้ผมบ่นเลยแปลว่าอะไร มันเจ๋ง มันดีพอที่ทำให้เขาไม่บ่นได้ ผู้หญิงเลยโอ้โหอย่างนั้นก็ดี อย่างนั้นเธอดีเธอก็ดีใช่ป่ะ ดีเลย I am a bit particular about food โอเค ข้อนี้ตอบข้อ ตอบข้อ 3 นะ สรุป 13 14 สรุป 13 14 15 ตอบอะไรกันบ้าง ตอบข้อ 3 4 แล้วก็ข้อ 3 นะครับ โอเค